สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องลุงพงษ์พากิน Channel นะครับ นี้นะครับลุงพงษ์ก็จะพามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน เกี่ยวกับ วิธีการเลี้ยงเป็ดนะครับ เลี้ยงเป็ด วิถีไม่จนนะครับ ทำไมถึงได้ตั้งหัวข้อนี้ก็เนื่องจากว่าลุงพงษ์มองเห็นว่า ในทุกวันนี้นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องความมั่นคงด้านอาหาร นะครับเรา ต้องสร้างความมั่นคงด้านอาหารเราต้องมีเป็ดมีไก่พวกนี้นะครับมีปลา นะครับเป็นของเราเองนะครับเราต้องเลี้ยงเอง นะครับให้มีอยู่ในบ้านให้ได้ซะก่อน นะครับ ก็สิ่งเหล่านี้นะครับก็จะเป็น พลังสำคัญนะครับที่มาหล่อเลี้ยงนะครับในการดำรงชีพของแต่ละวันของพวกเรานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้อง อมีความเข้าใจเกี่ยวกับพฤติกรรม ของเป็ดนะครับว่ามีพฤติกรรมยังไงนะครับ เราเลี้ยงยังไงนะครับ ให้ไม่จนนะครับ คือหลายท่านนะครับอาจจะเลี้ยงแล้วขาดทุนนะครับบางคนก็เลี้ยงได้กำไรนิดนึง บางคนก็เลี้ยงแล้วอ่า หายจนก็มีนะครับก็ ก็ ด้วยประสบการณ์ของลุงพงษ์เองนะครับในการเลี้ยงเป็ดเนี่ย ในความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยครับจากที่เมื่อก่อนเนี่ยเลี้ยงเป็ดไม่เป็นเลยทีเดียว นะครับก็อาศัยว่าได้ไปถ่ายทำ นะครับได้ไปศึกษาหาความรู้นะครับจากฟาร์มใหญ่ๆ นะครับซึ่งก็เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วก็เกิดประสบการณ์ และนำมาเลี้ยงจริงๆนะครับ ก็พบว่าการเลี้ยงเป็ดนี่แหละ นะครับหรือว่าเลี้ยงไก่เนี่ยนะครับแต่วันนี้เป็นเนื้อหาของการเลี้ยงเป็ดก่อน นะครับที่เหมาะสมกับลุงพงษ์ นะครับแล้วก็เหมาะสมเหมาะ สมกับ ในช่วงยุคนี้นะครับ ที่จะมาสร้างความมั่นคงทางอาหาร เหตุที่ลุงพงษ์ เลือกเลี้ยงเป็ดก็เนื่องจากว่าต้นทุนต่ำนะครับ แล้วก็เลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงเป็ดเนี่ยเลี้ยงง่ายมาก แล้วก็มีเวลาดูแลน้อยนะครับเพราะอย่างลุงพงษ์เองเนี่ยก็มีงานประจำนะครับก็มีเวลาแค่ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นหรือบางทีก็เป็นแค่ช่วงเสาร์อาทิตย์เพียงแค่นั้นนะครับ อย่างอาหารนะครับ อันดับแรกอ่ะ คือ ถ้าเราจะเลี้ยงนะครับอันดับแรกหลักๆเลยนะครับ เรื่องของ อาพันธุ์นะครับ ที่เราจะ เลี้ยงเป็ดไก่นะ หรือว่าเลี้ยงเป็ดเนี่ย ได้ คือประสบผลสำเร็จอ่ะคือเลี้ยงแล้วไม่ขาดทุนอ่ะเลี้ยงแล้วไม่จนนะครับเป็นวิถีแก้จนนะครับ ก็คือต้องมีพ่อแม่พันธุ์ที่ดีนะครับเราก็เลือกเอา นะครับ ไปสอบถามที่ฟาร์มที่เชื่อถือได้นะครับ ในบ้านเรานะครับบริเวณบ้านเรา นะครับอันนี้ก็เห็นไหมครับก็ ผสมพันธุ์กันแล้วนะครับก็ขยายพันธุ์โดยธรรมชาตินะครับ นะครับ นี่แหละครับก็จะทำให้เรา มีเป็ดมีไก่อ่าเรื่อยๆนะครับ มีไข่ให้เรากินมีเนื้อเป็ดเนื้อไก่ให้เรากินตลอดนะครับคือสายพันธุ์สำคัญนะครับท่านผู้ชม ก็คือ ต้องมีสายพันธุ์ที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ อันนี้ก็ไปดูได้ในคลิปเรื่องการเลือกพ่อแม่พันธุ์นะครับของลุงพงษ์ได้เป็นคลิปย้อนหลังนะครับ แล้วส่วนที่สองก็คือเรื่องอาหาร สำคัญเลยอาหารเนี่ยต้องมีโภชนาการ ครบถ้วนนะครับต้องอาหารให้ถึงนะครับถ้าไม่ถึงเนี่ย เป็ดก็จะไม่สมบูรณ์แล้วก็ จะไม่สามารถให้เนื้อที่ดี นะครับให้เราได้แล้วก็ ไม่สามารถให้ไข่ ที่สมบูรณ์แล้วก็ฟักเป็นลูกเป็ด ให้เราได้นะครับ เนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งครับท่านผู้ชม ต่อไปก็เรื่องที่สาม เรื่องการบริหารจัดการนะครับ อย่างสภาพคอกนะครับก็ต้องเนี่ยอย่างของลุงพงษ์ก็ใช้เอ็นนะครับนี่เห็นไหมครับ เนี่ย อ่าก็จะมีเนี่ยเป็นเอ็นสีขาวอย่างเงี้ย นี่ ล้อมไว้นะครับป้องกันแมว ป้องกัน หมานะคือสุนัขเราเนี่ยนะครับ แมวหมาสุนัขหรืองูนะครับเข้ามา ทำอันตรายนะครับให้กับเป็ดที่เราเลี้ยงไว้ นะครับแล้วก็ยังมีต้นมะนาวนี่เห็นไหมลูกดกเลย นะครับ เขาก็จะพึ่งพาพึ่งพากันเนี่ยเห็นไหม นี่มะนาวลูกดกเลย อย่างหลานมาเมื่อวานก็เด็ดนะครับ <laughs> เขายังเด็กอยู่ก็ให้เรียนรู้ไปให้น้องไอรินวันนี้ไม่อยู่นะครับไปบ้านยายเป้า เนี่ยแหละครับท่านผู้ชม เนี่ย ก็มีที่ร่มรื่นนะครับให้เขานะครับมีร่มให้เขา แล้วอีกอย่างนะครับอย่าให้น้ำ แฉะนะครับอย่าให้น้ำแฉะเนี่ยเห็นไหมอย่างแฉะอย่างน้ำนี่ผมก็ต้องเปลี่ยนละ แต่ว่ารีบถ่ายก่อนเดี๋ยวมันจะมืดค่ำก่อนนะครับ ถ้าแฉะเนี่ยเกลือเป็ดก็จะมาไซส์กินนะครับจะให้ทำให้เป็ดเป็นโรคได้ นะครับนี่ เนี่ย เราก็ต้องเอาแกลบมาโรยหรือว่าเอาดินนะครับ อ่า มาถมนะครับเพื่อให้ดินแห้งเท่านี้นะครับง่ายๆแล้วก็ให้เขามีพื้นที่ได้วิ่งเล่นนะครับปล่อยให้เขาเป็นอิสระ นะครับ ปล่อยให้เขาได้เป็นอิสระเท่านี้นะครับ ให้เขามีความสุข นั่นเราก็ มีเป็ดมีไก่ไว้กินในบ้านแล้วไว้ขายนะครับ อาจจะ เป็นรายได้นะครับถ้าเราอยู่ในชุมชนเราใช้วิถีพอเพียงนะครับของพ่อหลวงในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับ รับรองว่าเราสามารถอยู่กันได้ครับ เนาะลุงพงศ์ก็จะ น้อมนำคำ ดำริของพระองค์ท่านมาใช้นะครับก็ ก็เกิดความสุขนะครับ นะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ก็อย่างมีลำมี เนี่ย อาหารก็จะมีลำมีกากมะพร้าว อ่ามีปลายข้าวแค่นี้นะครับ อ่าตกอยู่ตัวหนึ่งก็ วันหนึ่งนะครับต่อตัวนี่ก็ สองบาทกว่าสองบาทเจ็ดสิบสตางค์นะครับ เนี่ยก็ลดต้นทุนได้เลยแล้วก็มีไข่ลงให้ดีเลยทีเดียวก็นำมาฝาก ทุกท่านนะครับที่เป็น เอฟ ซี ของลุงพงษ์นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับหากท่านใดมีคอมเมนต์ นะครับจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ